ที่ประชุมเห็นไม่อย่างอื่นไหมครับ ถือว่าที่ประชุมเห็นด้วยให้มีกรรมาธิการวิสามัญยี่สิบห้าคนนะครับ สัดส่วนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสัดส่วนกรรมาธิการของคณะรัฐมนตรีห้าคน สัดส่วนของพรรคการเมืองยี่สิบ ยี่สิบคน พรรคเพื่อไทยหกคนพรรคพลังประชารัฐสี่คนพรรคภูมิใจไทยสามคนพรรคประชาธิปัตย์สองคนพรรคก้าวไกลสองคนพรรคเศรษฐกิจไทยหนึ่งคนพรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งคนพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งคนครับ ขอเชิญแต่ละพรรคการเมืองเสนอครับครม.ก่อนครับ
ท่านประธานที่เคารพ รัฐบาลขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายอัยการฉบับที่พศ จำนวนห้าคนดังนี้ครับหนึ่ง นายเสวตอภัยรัตน์ สองนางสาวสุขุมาวิจิตรวงศ์วาน สามนางพรพิมล สำริดผ่อง สี่นายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์ และห้านายอาดิลัน อาลีอิสเหาะครับ
ครับของรัฐมนตรีไม่ต้องรับรองนะครับพรรคเพื่อไทยหกคนครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ระเบียบราชข้าราชการฝ่ายอัยการฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวนหกท่านดังนี้ครับ หนึ่ง ศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริ สอง นายประยุทธ์สิริพานิช สาม นายนิรมิตสุจารี สี่ นายอดิศรเพียงเกต ห้า นายจำนงชัยมงคล หก นายจิรายุห่วงทรัพย์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ของผู้รับรองครับ ครับถูกต้องครับ พรรคพลังประชารัฐสี่คนครับ
ท่านประธานที่เคารพจักรพันธ์พรนิมิตรกรุงเทพมหานครพลังประชารัฐขออนุญาตเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวนสี่ท่านดังรายนามต่อไปนี้ครับ หนึ่งนายกฤษแก้วอยู่ สองนายต่อศักดิ์อัศวเหมสามนางพัฒมนเพ็งส้มและสี่ นายดิษทัศน์คำประกอบขอผู้รับรองครับ
ครับ ผู้รับรองถูกต้องนะครับ พรรคภูมิใจไทย สามคนครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายกิติชัยเรืองสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคภูมิใจไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายอัยการฉบับที่พศในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยสามท่านครับ หนึ่งนายคารมพลพรกลางสองนายสุรเชษฐ์งามวงศ์และสามนายณปภัสจินดาธนุธรรมขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองนะครับ ครับ ต่อไปพรรคประชาธิปัตย์สองคน
ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จำนวนสองท่านครับหนึ่งนายสุทัศน์ เงินหมื่นสองนายวิรัตวิริยพงศ์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองครับถูกต้องครับต่อไปพรรคก้าวไกลสองคนครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวุฒินันท์บุญชู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่จังหวัดสมุทรปราการพรรคก้าวไกล ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายอัยการ ฉบับที่พศ สัดส่วนพรรคก้าวไกลสองคน หนึ่ง ณัฐวุฒิบัวประทุม สองเอกราชอุดมอำนวยขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองนะครับถูกต้องครับต่อไป พรรคเศรษฐกิจไทยหนึ่งคนครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พรชัยอินสุขสสพิจิตร พรรคเศรษฐกิจไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการอัยการฉบับที่พศ ดังมีรายนามต่อไปนี้นะครับขอเสนอ นายสมศักดิ์คุณเงินครับ
ขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองครับ
ครับช่วยรับรองด้วยนะครับครับ ต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งคนครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายพิเศษสายชนะพันธ์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองครับ ถูกต้องครับต่อไปพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งคนครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเสรีรวมไทยจำนวนหนึ่งท่าน นายธนดลสุวรรณฤทธิ์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองนะครับ ขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อครั้งครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายอัยการฉบับที่พศ หนึ่ง นายเสวตอภัยรัตน์ สอง นางสาวสุขุมาวิจิตรวงศ์วาน สาม นางพรพิมลสำริดผ่อง สี่ นายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์ ห้า นายอารีรันอารีอิสเฮาะ หก ศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริ เจ็ด นายประยุทธ์สิริพานิช แปด นายนิรมิตสุจารี เก้า นายอดิศรเพียงเกต สิบ นายจำนงชัยมงคล สิบเอ็ด นายจิรยุห่วงทรัพย์ สิบสอง นายกฤษแก้วอยู่ สิบสาม นายต่อศักดิ์อัศวเหม สิบสี่ นางพัฒมนเพลงส้ม สิบห้า นายดิษทัศน์คำประกอบ สิบหก นายคารม พลพรกลาง สิบเจ็ด นายสุรเชษฐ์งามวงศ์ สิบแปด นางสาวณปภัสจินดาธนุธรรม สิบเก้า นายสุทัศน์เงินหมื่น ยี่สิบ นายวิรัตวิริยพงศ์ ยี่สิบเอ็ด นายณัฐวุฒิบัวประทุม ยี่สิบสอง นายเอกราชอุดมอำนวย ยี่สิบสาม นายสมศักดิ์กุลเงิน ยี่สิบสี่ นายพิเศษสายชนะพันธ์ ยี่สิบห้า นายธนดลสุวรรณฤทธิ์
ครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เชิญกำหนดระยะเวลาแปรยติครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากรขอเรียนเสนอระยะเวลาแปรยติสิบห้าวันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองนะครับ สมาชิก เห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ก็ถือว่าที่ประชุมเห็นชอบแปรยติสิบห้าวันนะครับ